โอ้หางใหญ่เลยนะครับ หัวน้ำ งามอยู่นะครับ นี่ครับผมงามๆครับ สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบมาพอกับผมคือเก่านะครับ เหมือนเดิมครับพี่น้องเหมือนเดิมนะครับพาพี่น้องมาตีผึ้งนะครับปุ่นครับพังผึ้งครับก็อยู่บนสูงนะครับอยู่ค่อนเก่านะครับ ก็ห้างใหญ่อยู่นะครับห้างใหญ่อยู่ ปีที่แล้วว่ามานะครับแต่ว่าปีก่อนหน้านั้นมาอยู่นะครับ ตอนที่ผมตีนะครับมันเป็นผึ้งเถาแล้วนะครับ หัวน้ำสิบกว่าเลยนะครับแต่ว่า ปีนี้มาพอไหวนะครับผึ้ง อาจจะยังบ่ทันได้เต็มดีปานใดนะครับหัวน้ำก็ ยังแบนอยู่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปพอกันบนต้นนะครับ เดี๋ยวให้ไอ้พานจุดครบให้เลยนะครับก็เดี๋ยวขึ้นไปข้าวเดียวนะครับ ครบที่ผม เฮ็ดแบบนี้นะครับต้องจุดขึ้นไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ระหว่างกลางต้นยังจุดก็ได้นะครับแต่ว่าขึ้นไปไกลห้างมันสิจุดบ่ติดง่ายนะครับ ครบลักษณะนี่ค่อนข้างจะชั่วนะครับบ่ดับนะครับผมถ้าติดแล้วบ่ดับนะครับ นอกจากว่า ไม่ด้านในจะหมดนะครับ ตอนนี้กำลังจุดนะครับจุดเข้าไปน้ำ จอรูเข้าไปนะครับจังจุดนะครับจุดพอจุดติดแล้วก็จังปิดไว้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวพอกันด้านบนนะครับ นี่ครับ โอ้ห้างใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวต้องขึ้นไปอีกหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวขึ้นไปอีกหน่อยนะครับผม หัวน้ำ งามอยู่นะครับ แต่ว่ากับ น่าเสียดายครับบ่ทันเต็มนะครับ นี่ครับผมงามๆครับ อาทิตย์หนึ่งอีกอาทิตย์หนึ่งน่าจะเต็มที่นะครับผม ยังไม่ทันเต็มนะครับ น้ำยังพอได้อยู่นะครับถือว่าโอเคอยู่นะครับผม โอเคครับตัดครับผม ถึงแล้วบ่ เรียบร้อยครับผม เสียดายนะครับเพราะว่ามันบ่ทันได้เต็มเลยนะครับ ผมตัดโดน เกสรโดนน้ำขางหนึ่งนะครับมีน้ำอยู่หน่อยหนึ่งนะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายอยู่นะครับผม ปกติก็บ่ได้นะครับบ่เอาก็ขยันหายคือเก่านะครับเพราะว่าคนมันเลาะหลายนะครับผมคนมันหาหลายนะครับ ก็โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ